สวัสดีค่ะแม่แด้มาตามคำเรียกร้องค่ะพี่น้อง มีพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์หลายคนว่าสัมภาษณ์แม่แด้ให้อีกแหน่พะนะมื้อนี้สิมาเจาะใจแม่สิมาถามแม่ ว่าแม่เคยมีความรักบ่
เออ เอ้า เป็นบ้าติก็สิมีซุคนตั่วเนาะ ขออนุญาตถอดแมสเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันสิเว้าบ่ถนัด มีสองคนซื่อซื่อดอก คันสิว่า
เออ
คือบ่รู้จักป้องกันป้องเกินแหน่ ป้องกันตลอดเวลาค่ะ เทิงย้านคนอื่นเดือดร้อน เทิงย้านเจ้าของเดือดร้อน แล้วก็ต้องป้องกันไว้เนาะค่ะ
เดินทางก็เดินทางด้วยรถส่วนตัวเก๋เก๋
เดินทางก็เดินเทิงรถส่วนตัวฮอดปั๊มน้ำมันก็บ่จอด ปวดเยี่ยวก็ไปจอดนำข้างทางหม้องมีป่าป่า <laughs> ญ้อนว่าย้านแนวเดียวนี่ล่ะ เออ
สรุปแม่เคยมีความรักอยู่วันเถาะ
โอ๊ย เว้าถึงมีความรัก มีความรักแต่น้อยน้อยพู้นห่ากินซี้น รัก แต่ว่าก็บ่ได้รักมากมายดอก แต่ว่ามารักช่วงหลัง มารักตอนเริ่มใหญ่พี้ล่ะ รักหลายจนว่าได้ร้องได้ไห้ก็มี ถูกเขาฆ่าเขาตีจนตาตูบตาโปก็มีพู้นแหล้ว ยากคือหยังหนิความรักเดะ ถ้าว่ามันดีเด้อ แต่เดี๋ยวนี้ปลงแล้ว เฒ่าแล้วปลงแล้ว บ่มีดอกความรักช่วงนี้มีแต่ความใคร่
รู้สึกว่าอกหักจำได้บ่ว่าเจ้าของอกหักครั้งแรกอายุประมาณเท่าใด
โอ้ อกหักครั้งแรก อกหักเป็นทางการเลยครั้งแรกนี่ โอ๊ย ก็อายุหลายอยู่นั่นแหละ เป็นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองพู้นแหล้ว อกหัก อกหักชนิดว่านอนไห้กองก้นกองกอยพู้นแหล้ว อกหัก
โลกนี้บ่มีอิหยังเป็นตาเบิ่งจักแนวเลยแม่นบ่
บ่มีเลย อกหักส่ำนี้มันทรมานคักเด้อ นอนก็คิดพู้นเดะ คิดไปทั่วทีปทั่วแดน คิดว่า โอ๊ย เขาสิไปจั่งใดน้อ แล้วเขาถิ้มเจ้าของเนาะ เขาสิไปจั่งใดน้อ เขาสิไปนอนกับไผ นอนกำลังเอากัน ท่าเขาเอากันมันสิเฮ็ดท่าใดน้อ มันสิ คิดไปทั่วทีปว่าปานเจ้าของมีอันนั้นที่บอกคือหยังนี่ โอ๊ย ทรมาน ทรมานคักคัก ทรมานแบบกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับพู้นล่ะไป นอนก็บ่หลับเบิดคืน คิดอำลำหลับก็เลยฝันเห็นแต่เขา แต่พอเริ่มตั้งสติอิหยังได้แล้วก็เริ่มใหญ่เริ่มนั่นขึ้นมาแล้วก็มาปลง เพราะว่ามาคิดเบิ่งแล้วหนึ่ง แยงเบิ่งหน้าตาสารรูปเจ้าของแล้วมันบ่เหมาะสมเลยแหม บ่เหมาะสมกับผู้ที่เราสิรักเขานั่นนะ ผู้เขาสิรักเราเขาก็บ่รักดอก เขาก็หวังผลประโยชน์อิหยังจากเราจั่งซี้ล่ะ เราเป็นกะเทยเนาะ รักเราก็รักผู้ชายนำกันเนาะ บ่ได้ว่ารักผู้หญิงผู้หยัง ก็เออ มาคิดแล้ว เออ คันมันสิรักไปก็คือสิเป็นไปบ่ได้ เอาจั่งซี้ซะ มาตัดใจคักคัก ลองตัดใจเบิ่ง รัก รักอีหลีก็รักอยู่แหละ แต่ว่าเอาเป็นเปลี่ยนจากความรักมาเป็นความใคร่ซะว่าซั้นดอก คือแลกเปลี่ยนกัน เขาอยู่นำเราก็คือเขาพลีกายให้เรา เราก็ให้ผลประโยชน์จากเขา บ่ได้ว่าเป็นปฏิบัติพัดวี ว่าสิบีบสินวด หรือว่าสิซักเสื้อผ้าหน้าแพร หาข้าวหาน้ำให้กิน หรือ สำเร็จความใคร่ให้เขา จั่งซี้ <laughs> นั่นนะ บ่ว่าสิเป็น อั่น ซักให้เขาเนาะ
แสดง แสดงว่าแม่กับหนูความคิดคือกันอยู่คัน
เออ ซักให้เขาหรือว่าเฮ็ดให้เขามีความสุข ซะเจ้าของบ่มีความสุขก็ช่าง
เออ
นั่นแหละคือได้ปรนนิบัติพัดวีเขาได้ไปเห็นเขาไปอาบน้ำอาบท่าเตรียมสบู่ยาสีฟันให้เขา พับผ้าเช็ดตัว เตรียมกางเกงในเตรียมเสื้อผ้าให้เขาใส่ทาแป้งได้หลังว่างั้นทาแป้งหลังทาหยังให้เขาจั่งซี้นะ มันก็มีความสุขแล้วแค่นั้น
เออ
เดี๋ยวนี้
บ่ต้องไปมักแบบเต็มร้อยคือสมัยเป็นสาวส่ำน้อยเนาะแม่เนาะ
ว้าย คันมักจั่งซี้มันตายแล้วเดี๋ยวนี้
หนูว่าแต่กี้นี่ความรักของ ของ ของปีศาจจั่งเรานี่ อกหักแต่ละเทื่อหนูว่าส่ำปีนแผ่นดินมาทับไว้พู้นเดะ
ปีนแผ่นดินมาทับไว้โดยตรง แบบหนักแบบหนักหนาสาหัสแบบจนว่าสิฆ่าตัวตาย เอ้า ความรักแต่กี้เนาะ รักจนตาบอด แต่กี้เนาะรักบัดไปรักเว้าง่ายง่ายซะ รัก โอ้ เดี๋ยวขอเวลาเอี้ยมจักคราว
บ่เป็นหยังดอกจ้ะแม่
บาดนี้รักเขาเด็กน้อยมัน ช่วงเด็กน้อยกินยาบ้ายาหยังเนาะ แต่กี้เดะ บ่ได้เปิดเผยจักเที่ยดอก เพราะว่ามันมันก็เมื่อหลายเป็นยี่สิบปีแล้วเนาะ
จ้า
จนว่าสิยอมติดคุกนำเขา ยอม ยอมแบบว่ารักเขาหลาย
มักเขาหลายอะ
ยอมสิแลกเพื่อสิแลกว่าเจ้าของนี่ถือยาบ้าจำนวนมหาศาลนี่ ยอมสิแลกกับเขาเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ยอมสิยอมสิติดคุกแทนเขาแหม
อืม ยิ่งใหญ่คักเนาะความรักของแม่นี่เนาะ
เออความรักแหม จนเสนอปานนั้นเดะ บาด บาดมาเบิ่งสัจธรรมบาดนี้ สัจธรรมหยังติ เขาบ่ได้มีความคิดกับเราจักเม็ด บัดไปเห็นคู่อื่น อีกคู่อื่นก็เคยมีกันกะเทยนี่ล่ะ ยอมรับเห็นกะเทยแบบ คือเจ้าของบัดไปมักผู้ชายแล้วยอมติดคุกแทนผู้ชายแหม ติดคุกแทนผู้ชายรับว่าเจ้าของเป็นผู้ค้ายาบ้าผู้หยังซี้ต่างต่างนานา เขาจะผู้ชายลอยนวลเขาก็หาผู้หญิงหาหยังเสย เขาฮอดบ่ไปเบิ่งกะเทยในคุกจักเที่ย ที่แรกเขาก็สิไปเบิ่งสิดูแลสิ
อืมเจ็บปวดคักเนาะ
ซื่อสัตย์สินั่นสิไปเยี่ยมทุกเที่ยทุกนั้นทุกนี้จั่งซี้นะ
อืม
สิหาเงินประกันอิหยังมาให้เขาตั๋ว บัดคักคักเขาบ่ประกันบ่หยังบ่ไปเยี่ยมยามถามข่าวกะเทยติดคุกอยู่สี่ห้าปี ทางนี้เขาก็เอาเมียเอาลูกซะปกติเสย ความรักกันบ่มีหยังเลยบ่มีอิหยังเลย เขาบ่เขาบ่ได้แยแสใยดีเลยนะ ก็เลยเออ บัดใดแท้มันเป็นจั่งซี้ตั่ว ซั้นดอก อือ ความมักของผู้ชายกับกะเทยนี่มันยาก อีกอย่างหนึ่งเราก็บ่มีทางไปเปรียบเทียบ มักก็ไปสิมักผู้บ่าวส่ำน้อยเด้อบัดเราก็ดาย คันผู้เฒ่าก็บ่มักเดะ
บ่มักเดะผู้ขี้ร้ายร้ายนั่น
ผู้ขี้ร้ายก็บ่มัก ผู้เฒ่ากว่าเจ้าของก็บ่มัก
อือ
ผู้เฒ่าซาเจ้าของก็บ่มัก ต้องเป็นเด็กน้อยเป็นผู้บ่าวส่ำน้อย ซึ่งเขา บ่มีดอกว่าสิเขาสิเอาความไร้เดียงสาความบริสุทธิ์ผุดผ่องความผู้ดีผู้งามของเขามาแลกเปลี่ยนกับเรามาฮักเราจริงใจกับเราบ่มี เขาอยากได้เขายอมเสียร่างกายเออเสียน้ำให้เราเทื่อหนึ่งเพื่อเขาสิได้เงินได้ทองได้นั่นได้นี่จากเราได้โทรศัพท์ได้รถมอเตอร์ไซค์ได้เสื้อผ้าหน้าแพรได้เกิบรองเท้าได้อิหยังก็ว่าต่างๆนานานั่นแนวเขาอยากได้
ได้ความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย
เออแต่ว่าอยากได้ความรักอันบริสุทธิ์จากเรานั่นในโลกนี้บ่มีบ่แม่นว่ามีบ่มีเลยอีหลี
อืม
อันนี้เว้าเรื่องจริง
บัดนี้ อั่น กะเทยนี่คันยามมักบ่าวมักหยังแหน่จั่งซี้ สิเครียดให้กะเทยนำกันผู้เขามาเว้านำผัวเจ้าของแหน่นี่เครียด
เครียดให้ฮอดหมู่สิเว้าหยังฉันนี่ล่ะเครียดให้หมู่ที่แรกหมู่ก็มาหาดอกหมู่มาหาประจำเขาเล่นกันหยอกกันซี้กันนี่ล่ะแต่ว่าพอมีผัวแล้วบัดนี้คันหมู่มาหานี่สูนเดะบัดนี้
เออ นั่นล่ะ
มาหามาเล่นมาแล้วก็มาเว้าเว้าผู้ผู้ผู้ผัวเรานี่ก็สิก็สิลึงกับผู้นั้นก่อนเราเดะเพราะว่าแบบว่าเรื่องแบบเป็นกันเองแม่นบ่
จ้า
แต่กับเรานี่มันคล้ายๆว่าเป็นจั่งหนึ่งถ้าเขาจับนั่นจับนี่ก็ได้บัดบัดผู้เราไปจับสิผัวผันด่าจั่งซี้นะก็เลยว่าเอออีห่านี่มาแย่งความรักจากกูบ่เครียดให้หมู่เดะเดี๋ยวนี้หมู่ว่าแต่หมู่โทรศัพท์หรือทักเฟซจั่งซี้ย้านแต่เขาเว้ากับผัวเจ้าของไปจอบไปฟัง โอ๊ยลำบากระแวงทุกสิ่งทุกอย่างระแวงคนรอบข้างระแวงหมู่ระแวงพวกนี่แหละบ่มีความสุขนี่ก็บอกให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับพวกลูกๆกระเทยที่เกิดได้ใหญ่รุ่นแม่แด้เด้ออย่าคิดว่าไปฮักผู้ชายฮักอีหลีอีหลอฮักแบบสิฆ่าตัวตายผู้ลางคนกรีดแขนสมัยก่อนเห็นเนาะ
จ้า เห็นเรื่อยอยู่
กรีดแขนหมุนเอาอยู่เลยอย่าไปเฮ็ดเป็นอันขาดแม่แด้ขอขอประณามเลยพวกเฮ็ดจั่งซั้นเพราะว่าทำลายเจ้าของไอ้ผู้ชายน่ะมันมันบ่เหลือตนชาติดอกเพิ่นสมน้ำหน้าพร้อมแม่แด้ฮอดสิไปผูกคอตายพู้นทีแรกแต่กี้มาคิดเบิ่งแล้วอย่าเลยเขาบ่ได้มีความรักเราเลยจักนิดหนึ่งเขาเสียร่างกายให้เราเสียน้ำเสียนั่นเสียหยาดเหงื่อให้เรานั่นเพื่อสิแลกเปลี่ยนกับของเราบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นล่ะเรียกแกงเรียกแลกเปลี่ยนผลประโยชน์แค่นั้นล่ะ
ก็กอบโกยเอาจุดนั้นซะเนาะ
กอบโกยเอาฉะนั้นเออในเมื่อเราเอาผลประโยชน์ให้เขา
กอบกอบโกยเอาส่วนนั้น อืม
เราก็ต้องเลือกเอาผลประโยชน์จากเขาคือกันก็จักว่าเออเรากะเทยบ่หวังหยังจากผู้ชายดอกบ่ได้หวังรถหวังลาบ่ได้หวังนั่นเราก็หวังกินของเขาคือกันเรากินแล้วก็คือว่าหมูไปไก่มาเรายื่นเงินให้เขาเขายอมเสียตัวให้เราแค่นั้นจบซะอย่าไปมากมายเออติดต่อกันบ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าไปมอบความรักให้เขามอบความอะไรเขาเอิ้นว่ามอบความใคร่ให้เขาซะความใคร่นี่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวซะนั่นล่ะ
ตั้งแต่กี้อายุสิบกว่าปีนี่ โอ๊ย มาหายี่สิบกว่าปีนี่คันมักผู้ใดก็คือมักอีหลี
ทรมาน
มักอีหลีบ่คิดว่าเจ้าของเป็นอิหยังบ่เบิ่งเงา
เออคิดว่าเจ้าของเป็นแม่ยิง
บ่เบิ่งเงาเจ้าของหั้นแหมเนาะแม่เนาะ
คิดว่าเจ้าของเป็นแม่ยิงร้อยเปอร์เซ็นต์
คิดว่าเจ้าของเป็นแม่หญิงอีหลีมักก็มักแต่ผู้ชายหล่อหล่อซ้ำเดะบัดทีนี้อืม
เออ ฉันมักหลานข้างบ้านแต่กี้อายุสิบกว่าปี
<laughs>
บักนั้นก็หล่อหล่อขาวจูนพูนไอ้มันก็สิบ่มักเขาดอกแต่ว่าหั้งบางทีมันเวลาเว้ากับเราคือจั่งเว้ากับเราเป็นคนรักกันแหมเว้าแบบ
เออ
อายๆเหนียมๆผู้เราก็เลยคิดว่าเขามักเราซั้นเดะมื้อนั้นเนาะบ้านก็ทุกข์ยากปากหมองเนาะบ้านเราเนาะบัดนี้กันไปเก็บไข่ได้สองหน่วยว่าไข่ไข่แต่กี้เป็ดมันชอบไปไข่ทั่วทีปเดะเป็ดบ้านเรา
ไข่นำป่ากล้วยป่าหยังเนาะ
ไข่นำเหง้าบักนัดนำป่ากล้วยไปพ้อไข่เป็ดเหี่ยสองหน่วยเอามาก็มาตุ๋นดีดีตุ๋นใส่ต้มหม้อนึ่งก็จะเอาเอาไข่ใส่ถ้วยบ่ได้ใส่น้ำมันหมูเดะ
อืม อืม
คนแล้วก็ใส่ต้นหอมใส่หัวหอมใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสตุ๋นใส่หม้อนึ่งบึบบึบบึบฟูลงมาพอเพิ่นมาตั้งแต่นามาเห็นเอ้าคือเป็นตาแซ่บแท้อั่นเอามาให้กินจักเคิ่งแหน่ของมึงติสันเพราะว่ายายแด้ชื่อสันเนาะ
อืม
ของมึงติสันเอ้ากินจั่งใดกินบ่ได้อันนี้ข้อยไข่ไข่เพิ่นเอาฝากมาเฮ็ดข้อยจะบ่ให้เพิ่นด่าพ่อญ้อนว่ามักบักอันนั้นบักบักผู้บ่าวที่มักกันเขานั่นหลานเจ้าของนั่นพันไข้นอนอยู่เรือนบ่ไปโรงเรียน
เออ
แม่มันก็ตายแบบมันก็บ่มีพ่อมันก็ตายบ่มีพ่อมีแม่อยู่กับเอื้อยแหมก็นอนไข้อยู่มันก็บ่มีแนวกินเนาะเจ้าของก็บ่มีแนวกินคือกันเดะแต่ว่าหั้นตุ๋นไข่สองหน่วยไข่พ่อเหี่ยว่าซั่นเถาะคือยอมเอาไปเขาเบิดด่าพ่อเจ้าของพู้นแหล้ว
อืม อืม นั่นล่ะคือความหูหนวกตาบอดของเรา <chuckles>
พอเผลอ เออโจมได้ไข่แล่นผงยกไปป้อนเขาตักป้อนเขาเจ้าของอยากกินพอตายก็บ่กล้ากินป้อนเขาเขาก็กินนำติเขากินนำเราดีดีก็คือจั่งว่าเขานี่มักเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จั่งซั้นนะจริงจริงเขากินพอเราเอาไปป้อนเขาก็คิดว่าเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นหลานเป็นหลานเขาจั่งซี้ล่ะเนาะคิดว่าเขาน่ะคิดว่าเราน่ะเป็นพ่อลุงเขา
อืม เออ
เขาเป็นหลานเขาก็สิกินแต่ว่าความรักของพ่อลุงกับหลานความคิดเขานะแต่เจ้าของความคิดว่ากับผัวกับเมียจั่งซั้นน่ะ
แต่ แต่ว่าพ่อลุงเพิ่นวาดฝันไปว่าไปป้อนผัว
พ่อลุงวาดวาดฝัน ว่าเอาเอาไข่ตุ๋นไปป้อนผัวไข่เป็ดกับไข่พ่อเหี่ยซ้ำแหม พ่อสิกินก็บ่ให้กินนี่แหม
จั่งซั้น จั่งซั้นล่ะ นี่คือความรักของแม่แด้นะคะขอบคุณแม่แด้หลายหลายที่ให้ข้อคิดกับลูกกับเต้ากับ
เออ
เอ่อ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมค่ะ ขอบคุณหลายหลายเด้อแม่เด้อ
จ้า
จ้า สวัสดี
มีหลายอย่างให้เว้าให้ฟังเด้อบัดรุ่นเด้อหลายอย่างโพด
จ้า